เจอเสาหลักเขตที่ดินตัวเลขไม่ตรงกับในโฉนดทำยังไงดี เป็นปัญหาที่เจ้าของที่ดินหลายคนอาจจะเจอได้นะคะ กับการไปขุดเจอหลักเขตหลักหมุดที่ดินในที่ดินของตัวเอง ที่ตัวเลขไม่ตรงกับในโฉนดของคุณ สิ่งที่คุณต้องทำค่ะ หนึ่ง ตั้งสติให้ดีก่อนค่ะ อย่าเพิ่งเอะอะโวยวายไป เพราะหลักเขตต้นนั้นมันอาจจะเป็นหลักเขตที่ถูกต้องตามกฎหมายก็ได้ วิธีการเช็คนะคะ ให้คุณทำแบบนี้ค่ะ ไปขอดูโฉนดที่ดินของเพื่อนบ้านนะคะ ในกรณีที่คุณสามารถที่จะคุยกันได้นะ ขอดูกันได้นะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเพื่อนบ้านของคุณเนี่ยเขาอาจจะมีการรังวัดที่ดินไป แต่คุณไม่ได้อยู่วันที่เขาทำการรังวัด รวมถึงไม่ได้ไปติดต่อนะคะ ที่สำนักงานที่ดินว่าเขามีการตกลงเรื่องของแนวเขตกันยังไงบ้าง แต่ถ้าคุณไม่สามารถเช็คจากเพื่อนบ้านได้นะคะ ครูแนะนำว่าให้คุณเดินทางไปที่สำนักงานที่ดินค่ะ เพื่อไปขอตรวจดูโฉนดที่ดินของเพื่อนบ้าน ว่าเขามีหลักเขตที่ดินที่เป็นตัวเลขที่ปรากฏอยู่ในที่ดินของคุณหรือเปล่า สองค่ะ ถ้าตรวจดูจนมั่นใจแล้วนะคะ ว่าที่ดินคุณก็ไม่มีหลักเขตต้นนี้ ที่ดินเพื่อนบ้านก็ไม่มีหลักเขตต้นนี้เหมือนกันนะคะ ถ้ามันเป็นกรณีที่คุณมีการขอการรังวัดที่ดินไปเนี่ย เวลาที่เจ้าหน้าที่เขาเข้ามาในพื้นที่แล้วเนี่ยนะคะ คุณก็ต้องแจ้งเขานะคะ ว่าหลักเขตต้นนั้นเนี่ยมันเป็นต้นที่ไม่มีอยู่ในที่ดินของคุณ ฝากไว้นะคะ เป็นเคล็ดลับสำหรับเจ้าของที่ดินในกรณีที่ไปเจอหลักเขตที่ดินที่ตัวเลขไม่ตรงกับในโฉนดของคุณค่ะ